ระเบียบพลิกฟื้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของรังสิตตลาด สวัสดีครับผม หลักการทั้งทีมนะครับ เบอร์2ให้กับนายก ตั้งแต่เบอร์7 8 9 10 11 12ให้กับสมาชิกสภาเทศบาลนะครับที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องในทุกเขตเลือกตั้งหมายเลขเดียวเบอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับ
นครรังสิต นะครับเพื่อที่จะไปเกื้อหนุนสนับสนุน นะครับของหน่วยงานสมาคมต่างๆนะครับ ดังนั้นเราจะสานต่อสวัสดิการนะครับและยกระดับสวัสดิการที่มีเนี่ยให้มากขึ้นไม่มีล้มไม่มีอะไรแน่นอนแต่เราจะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนสานต่อให้มันดีขึ้น อย่างอันนี้ครับเนี่ยจะรวมอยู่ในนั้นทั้งหมด พวกกองทุนสวัสดิการชุมชน นะครับ ครับ
ต้องเปลี่ยนแปลงครับ ต้องพัฒนาขึ้นครับ
ใช่
ลุงดำ
ขั้นแรกเนี่ยผมอยากให้มีไฟมีทางเดินให้มันมีอะไรต่ออะไรให้มันดีให้มันเรียบร้อยก่อน
ความสว่าง ครับ
แล้วต่อมามันก็ได้มีอะไรเกิดขึ้นเรื่อย
ค่อยๆขยับนะครับค่อยๆ
มันก็ได้เกิดขึ้นเรื่อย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 ขึ้นรู้กันเนี่ย
ครับ ที่จะทำเหมือนกันนะเพื่อให้มันดูสะอาดตาใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะเป็นเราก็จะปรับอย่างอื่นตามมาได้ทีหลัง แต่สิ่งหนึ่งเราก็ต้องร่วมกันช่วยกันเพราะว่าพอทำแล้วมันก็จะมันสกปรกอีกเนี่ย
มันก็
เราก็ต้องช่วยกัน
ต้องมีการโปรโมทให้ร่วมกันเพื่อเมืองของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ร่วมกัน ใช่อาจจะ ปัญหาเร่งด่วนนโยบายเร่งด่วนที่เราอยากจะแก้ไขนะครับก็มีเรื่องของการจราจร ซึ่งปัจจุบันเนี่ย การจราจรติดขัดมากนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยทั่วของนครรังสิตไม่ว่าจะเป็นเส้นเลียบคลองนะฮะหรือเส้นเมนหลักๆนะฮะ ตอนนี้เราต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของน้ำประปาไหลอ่อนบางพื้นที่ ไม่ไหลและก็ไม่มีบางพื้นที่ไม่มีน้ำประปา ซึ่งผมมองว่านครรังสิตเองเราควรที่จะผลักดัน
ครับ
นะครับให้มีน้ำประปาทั่วทั้งนคร
ครับ
แล้วก็มีน้ำประปาที่ไหล
อือฮึ
ทั่ว สะดวกสบายครับ
ครับ
นะฮะ แล้วก็เรื่องของสาธารณสุข
อือฮึ
นะฮะเราควรที่จะจัดตั้งศูนย์การแพทย์
ครับ
เพิ่มเติมเข้าไป
อืม
เพื่อ ลดปัญหาการแออัดในโรงพยาบาล
ครับ
นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ ในโรงพยาบาลเอง มีจำนวนของผู้ป่วย มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้มีโรคระบาดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ที่แพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้คือโควิดนี้
อืม
มันจะได้ช่วยในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อตรงนี้เพราะจะลดจำนวนคนไข้ที่แออัดในโรงพยาบาล
ครับ
เราต้องทำ
อืม
แล้วก็ปัญหาในเรื่องของน้ำเน่าเสีย
อืม
นะฮะ ตรงนี้ก็เยอะที่เราต้อง ช่วยกันแก้ไขเพราะว่า มันจะทำให้คุณภาพชีวิตต่างๆนะครับเวลา เราลงพื้นที่เราก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนในนครรังสิตเองเนี่ย ได้พักอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำมีกลิ่น ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องเรา
นโยบายต่างๆที่ท่านมาเนี่ยมีบางข้อที่ประชาชนเขาเป็นกังวลอยู่ ว่าอาจจะถูกยกเลิกไปหรือจะไม่มีการสานต่อตรงนี้ท่าน มองเป็นอย่างไรบ้าง
คือผมมองว่าในส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เราตั้งใจและเป็นนโยบายของเรา นะฮะ การที่มีสวัสดิการให้กับพี่น้องในนครรังสิตอยู่แล้วนะฮะที่จัดตั้งมาเนี่ยเราจะยินดีที่จะสานต่อนะครับและเราก็ต้อง เพิ่มสวัสดิการต่างๆนะฮะ ให้พี่น้องประชาชนในนครรังสิตเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม